เรามาดูนี่มาดูนี่แล้วมานี่เข้ามา นี่ทุกคน อันนี้ก็ฟ้า เดี๋ยวถ้าไม่เจอเราจะกลับมาร้านนี้แหมไว้นี่ตาได้แล้วราคา150เองน่ารักมากราคา
โอ้แต่มันสั้นมากอะ
ไม่สั้น มันเท่าเสื้อปกติอะเนี่ยมันเท่าเอวพอดี อันนี้ 150นะคะทุกคน
อืม แม่ไม่ปลื้ม
เนี่ย แม่ไม่ปลื้มดูแม่ทำหน้าสิแม่ทำหน้าอย่างเงี้ย แบบฉันต้องเล่น สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่platinum นะคะ
ใช
ประตูน้ำค่ะ
่
วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปจับฉลากซื้อเสื้อตามสี เมื่อกี้แอบไปถามกรรมการหลังไมค์มาแล้วเขาบอกว่าก็คือเอาสีไหนก็ได้ เอ้ยแบบเอาแบบไหนก็ได้ที่แบบเดินมาปุ๊บแล้วรู้ว่าอ๋อสีนี้แน่นอนอ๋อสีนี้แน่นอน ก็คือแต่ต้องเป็น mainly หลักๆอะ
ต้องรู้ต้องรู้เออ
มาแล้วทีนี้
ดูกันว่าอยากได้สีอะไร
มีสีฟ้าเหลือง ม่วง ชมพูเขียว
ไออยากได้สีชมพู
อยากได้สีฟ้า
อยากได้สีชมพู
ไม่ชมพูก็ฟ้า เออ ไม่ชมพูก็ฟ้า
ไม่อยากได้สุดคือไม่อยากได้สีเหลืองเหมือนกัน
ไม่อยากได้สีเหลือง ไม่อยากได้เหลืองอ่ะ มา
โอเค
จับฉลากกันนะคะ
หยิบเลยเหรอ หนึ่งสองสามเขียว
ฟ้า เป็นสีที่หนูบอกว่าหนูอยากได้ตั้งแต่ต้น
สีอะไรคะ
ฟ้าค่ะ ส่วนนี้ตาได้สีเขียว
สีเขียว
ฟ้าเดี๋ยวไปตามหาซื้อสีฟ้ากันเลย เรามาดูนี่มาดูนี่แล้วมานี่เข้ามา นี่ทุกคน อันนี้ก็ฟ้า เดี๋ยวถ้าไม่เจอเราจะกลับมาร้านนี้แหมไว้ อันนี้มันแบบเดินมาแล้วเออ
นี่
นี่แหละเขียว เอาไหมล่ะ
แต่ว่าไม่ใช่สไตล์
เออ ไม่ชอบอะคือนอกจากจะสีดีแล้วมันต้องมาถูกใจเราด้วยไม่งั้นเราจะไม่ใส่
โอ้ยน่ารักอะเฮ้ยน่ารักอะไรเท่
นี่เขียว นี่ตาอันนี้เขียวมาก
ไม่ น่าเกลียดนะ
น่าเขียนมากอะเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้บางคนอาจจะชอบ
<laughs>
แต่ฟ้าเยอะจริงๆนะแบบตรงนั้นอย่างไรต้องมีฟ้าสักหนึ่งตัว เนี่ยฟ้าอีกแล้ววินี่น่ารักเนี่ยซื้อเป็นอย่างเงี้ยแล้วข้างในใส่เสื้อสีขาวได้ไหมคะ นี่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะกลับมาร้านพวกนี้ที่เล็งๆไว้
อืม ต้องเสื้อเท่านั้นเหรอคะ
ถ้ามันได้หมดก็เสื้อหรือชุดก็ได้ ฟ้าเต็มร้านเลยนี่ตาดูดิ
จ้า
<laughs> ทุกคนคะตอนนี้คือแบบว่าดีใจเริ่มท้อแท้เพราะไม่ค่อยมีสีขาวแต่มีสีฟ้าเยอะมาก มากทุกคนมานี่เราเสื้อน่ารักมากแล้วสีฟ้าด้วย
นอกรอบนอกรอบ
สีฟ้าด้วย
ไอ้ไม่มีสีเขียวเลย ไม่สวยอะ
อุ้ยน่ารักมากแม่ แม่น่ารักมาก
ทำไมหนูไม่หนูทำไมหนูไม่จับได้สีชมพูอะ
นี่อันนี้ได้ไหมสีฟ้าผ่านไหม แต่หนูต้องซื้อใส่เป็นมีกับกระโปรงด้วยอ่ะ
มันหนาไปป่ะเนี่ย
ถ้าไม่มีจะเอาร้านนี้แล้วนะ กลับไปดูร้านอื่นก่อน
สีเขียวมันไม่มีอ่ะ
นี่ไงนิตา
ถ้าหนูได้สีชมพูนะ
นี่ไง
มันไม่สวยเห็นแล้ว
นี่ไง เสียใจด้วยนะเพื่อน นี่ไงเขียวเราซื้อเลย
กล้องหน่อยคุณผู้ชมค่ะสีเขียวไม่หายากเลย
อุ้ย
ทุกคนคะสีเขียวหายากขนาดนี้
หมวกเขียว
หนูยอมแพ้ ไม่สีเขียวก็มี นี่หนูมีแต่ว่าเอ้ยนี่เขียว
นี่น่ารักมาก ทุกคน
ฟัง
สีฟ้าน่ารักมาก
สีเขียว
จะใส่เหรอ มันก็น่ารักดีนะ เอาไหมล่ะ
ไม่
เอาไหมล่ะ เผื่อไม่มีแล้วก็กลับมาร้านนี้
เอาปักหมุดร้านนี้ไว้ก่อน
ปักหมุดวางนี้ไว้ก่อน จะใส่เหรอ
ไม่ โอเคเราอัน
ปักหมุดร้านนี้ไว้ก่อน
ร้านนี้เอาร้านนี้
นี่ตาเขียวเต็มร้านเลย
อุ้ยหรือว่าไอ้คนเอาอันนั้นอะไอ้เสื้อสีเขียวอันเมื่อกี้แล้วใส่กับเท่าใส่กับกระโปรงวันนี้
เออน่ารักนะ ดูไหมล่ะ
ควรไหม
ควรน่ารัก น่า
โอเคคิดว่าจะกลับไปดูอันนั้น
โอ้ย
คิดว่าจะกลับไปดูนี่ใช่
นี่ไงร้านเนี้ย น่ารักมาก
มีอยู่คนก็เยอะ
นี่ตาได้แล้วราคา150เองน่ารักมากราคาเด็กๆไม่สั้น
โอ้แต่มันสั้นมากอะ
มันเท่าเสื้อปกติอะเนี่ยมันเท่าเอวพอดี อันนี้ 150นะคะทุกคน
อืม ถ้าหนูใส่อันนี้แล้วหนูใส่นี้ทับได้ไหมถ้ามันโป๊
แป๊บนึงอยากได้สีฟ้านั้นนะหาเสื้อคลุมใส่ก็ได้อะลองหา
อุ้ยน่ารักน่ารักมาก น่ารักมาก
ใช่ไหมน่ารักมากเนี่ยใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างเงี้ยใช่ใช่เนี่ย
อ๋อแต่มันเป็นเกาะอก <laughs> แม่ไม่ปลื้ม
แม่ไม่ปลื้มดูแม่ทำหน้าสิแม่ทำหน้าอย่างเงี้ย แบบฉันจ้องจะเล่นกูไม่กล้าหาเสื้อคลุมใส่ก็ได้ค่ะใส่กับเสื้อคลุมก็ได้น่ารัก น่ารักเห็นปะได้ เนี่ยน่ารักแล้วก็เดี๋ยวไปหากระโปรงเอาร้านอื่นก็ได้สรุปนี้ตาจะซื้ออันนี้ส่วนหนู่ซื้ออันนี้นะคะ
ใช เย่เย่ นี่เลิก
ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เสื้อกับเสื้อคลุมแล้วก็นิตาได้เสื้อแล้วแต่ของหนูเนี่ยต้องไปหากระโปรงอีกปะ ช่วยหากระโปรงหน่อยเพื่อน
ได้เอาสีอะไรนะสีฟ้าเหรอคะ
ฟ้าไม่ก็ขาวก็ได้ยีนก็ได้กระโปรงยีนกระโปรงยีน
ยีนยีนยีน
เออ นี่น่ารักนะ เอาไหมเอาไหม นี่ อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้น่ารักไหม
จีบจีบน่ารักนะ
แมวยาวแมวยาวเอา
อันนี้
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ในภาพดิ น่ารักมาก
เข้ากับเสื้อไหม น่ารักอ่ะเราต้องซื้อแล้วนะเขาไปค้นให้ขนาดเนี้ย
ที่แบบที่นิตาจะเอาป่ะ
มันมีร้านนั้นที่หนูบอกว่าหนูจะเอาแต่ว่ามันแพง
ไม่อะของค่ะ อุ้ยเออนี้น่ารักนะ ไม่แต่มันไม่เหมาะกับเสื้อป่ะเอาเสื้อมาเทียบทาบได้ไหมเอาเสื้อมาทาบ มันเข้ากับเสื้อไหมก่อนแกะเสื้อออกมานะ มันยับมากเลยอ่ะเขาเอาของใหม่ให้อุ้ย
อันนี้มาจากอังกฤษเหรอคะ
ไหน ยูโร
มีตาทาบให้หน่อยว่าเข้าไหมถือ
<laughs>
เข้าไหม
เข้า
ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันบาง โอ้โห หลายสิ่งมาก
อุ้ยอันนี้มีมุกด้วย
อันเนี้ยแหละที่สุด
อืม
ไม่แป๊บนึงอันนี้มันไล่ มันน่ารักมะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก
อันไหนอันนี้เหรออันนี้สีใคร
เออ
อันนี้น่ารักวะเดี๋ยวลองทาบดีอันนี้เข้าไหมทาบเสื้อให้หน่อย เข้าวะแม่เข้าไหม
เข้า
เออ
เข้านะ
ก็ได้อยู่นะได้อยู่
สรุปได้หนูได้อ๋อลืมเหยี่ยวมาหนูได้ตัวนี้สีเขียวว้าย
ได้เสื้อเขียวหนึ่งอัน แล้วก็เด็กจิ๋วได้เสื้อคลุมเกาะอกสีฟ้า แล้วก็กางเกงยีนสีฟ้าทำไมกระโปรงยีน
กระโปรงป่ะ
แล้วทำไมถึงได้สามอันนี้ตาได้อันเดียว
ไอมีกระโปรงไง
อ๋อโอเคปะเอาไปเปลี่ยนกันดีกว่านะคะ
เย่
สีฟ้า
เย่สีเขียว
ค่ะ น่ารักมากเหมือนตัวเหมือนตัวเหมือนตัว
เหมือนตัว
ก็คือฟ้าขนาดนี้เดินมาก็รู้ว่าใส่สีฟ้า
อ่ะใส่ชุดสีอะไรสีฟ้าอ่ะเดินมา
ฟ้า สีอะไร
ฟ้าเขียว
สีเขียวเขาใส่เขียวอุ้ยขอโทษเขาใส่เขียวขนาดนี้แล้วนะคะรู้ไหมว่าเสื้อสีเขียวมันหายากแค่ไหนใช่ไหม
อุ๊ย ใช่คือแบบมันไม่ได้หายากแต่ว่ามันหาที่มันเข้ากับเรายากแล้วแบบสีแบบสีเขียวมันก็แบบสีเขียวน่ารักน่ารักอะยาก
เรายากถูกต้อง แต่โทษทีนะสีฟ้ามีเต็มเลย
อ๋อ
โอเคก็อยากให้ทำอะไรวันหลังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะชอบสีอะไรคอมเมนต์บ๊ายบาย
โอ ชอบชุดสีอะไรคอมเมนต์ออกมานะคะ